วันนี้ก็จะมา Unbox WAHL Micro power กันนะครับ เปิดมาก็จะเจอทางด้านของกล่องสแตนเลสสีดำนะครับ เรียกได้ว่าหรูหรามากเลยนะครับสำหรับตัว WAHL Micro power ตัวนี้นะครับ สีดำตัดทองนะครับ ออกแบบมาหรูหรา ลักษณะจับก็เล็กๆ พอดีมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรอบๆ ดำด้านครับจับง่าย เปิดเครื่องก็เสียงไม่ค่อยดังมาก เวลาแกะทำความสะอาดเองก็แกะง่าย ตัวเครื่องจะเป็นหัวสปริงหัวเดียวนะครับ แล้วก็มีฟอยล์ทองห่อหุ้มเบาๆเล็กๆ ปิดเปิดก็ง่าย แถมตัวชาร์จมาเป็นสาย Type C to C นะครับ และก็มีอุปกรณ์เสริมก็จะเป็นทางด้านของตัวหัวเปลี่ยนใบมีด และก็ฟอยล์แถมมาให้ ตามมาด้วยตัวปัดทำความสะอาดนะครับ สำหรับใครที่มีสายชาร์จ Type C นะครับ ก็สามารถเอามาชาร์จร่วมกันได้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยใช้แล้วชอบมากครับ ก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆ หามาซื้อมาใช้กันนะครับ และที่สำคัญของแท้เนี่ยต้อง Barber Zone WAHL เท่านั้นนะครับ